สวัสดีครับ
หนึ่งสอง
มองไป ในปาน
เอาเบอร์ไว้
ให้ดูก็ล่อสุดเลยนะเนี่ย
ครับท่านผู้ว่าครับกิจกรรมวันนี้ในเรื่องของศีลห้านี่เราทำอย่างต่อเนื่องยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ในส่วนของจังหวัดฉะเชิงเทราครับเราก็มีโครงการกิจกรรม ผู้ว่าพาเข้าวัด ประชารัฐร่วมใจใฝ่รักษาหมู่บ้านศีลห้านะครับซึ่งก็ดำเนินการกิจกรรมมานะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เดือนที่สิบสองแล้วนะครับเราก็ดำเนินการมาทุกวันพระใหญ่ คือวันขึ้นสิบห้าค่ำหรือแรมสิบห้าค่ำหรือสิบสี่ค่ำนะครับก็โดยโดยจุดประสงค์ก็คือว่าอยากจะเชิญเชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการนะครับแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นพี่น้องประชาชนรวมทั้งภาคเอกชน กรรมการเหล่ากาชาดสมาชิกเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกภาคส่วนได้มาร่วมกันในการที่จะเข้าวัดนะครับเพื่อ ทำบุญตักบาตรแล้วก็ รักษาศีลห้านะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็จะมีในเรื่องของการนำ ข้าวสารอาหารแห้ง ไปนำไปช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ด้วยครับ
มาว่าเห็นเพื่อนไหมน่ะ เห็นไหม เห็นเพื่อนไหม เดี๋ยวมันก็ลงมาเอา